ค่ะจะแม่น
จะเป็นตัวนี้เลย
โอ้
ห้าสามสี่
โอ
สามห้าสี่
้
สี่ห้าสามสามตัวแตกพี่น้อง
ชัดเจนเลยนะครับผม
แตกสามตัวกันนะ
อืม มันดับแล้วครับ <laughs> ไหนโชว์โชว์อีกรอบนะครับผม
นี่นะ อืมอีหลีวะ
โอ
สี่ห้าสาม
้ ครับหายหน้าหายตาไปนานนะครับผม
เออ
ไปออกงานที่ลพบุรีไปวัดกระเจียวค่ะ
<laughs> อ
พอดีว่าไปืเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ด้วย
ม
แล้วก็แฟนเป็นโฆษกด้วยอะ
โอ้
บ่เห็นโดนเนาะไปจักเดือนเมื่อเจ็บฝน
ครับ
เดือนกับอีกสิบวันนะ
อืม
ไปหนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน
โอ
อืมนานเลย
อื้
หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันนะครับ
ม
เพราะว่าเดินสายบวชนาคหมู่บวชนาคกำพร้า
โอ
อ๋
้
ก่อนช่วงเข้าพรรษา
อบ่ได้
เพราะว่านาค เอาพรรษาค่ะ เป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่
อืม
ครับ
เมื่อกี้เดินสายบุญก็เลยไม่เจอเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอฟ ซี กะมากราบสักการะนี่กะบอกพี่กัดได้เนาะค่ะเนาะ
บอกได้ค่ะ
ค่ะวัดอะไรนะคะเจ๊ฝนไหนบอก เอฟ ซีเลยค่ะ
วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้า ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีอ่ะ
อืมเป็นวัดไอ้ไข่
วัดไอ้ไข่อ่ะ search ใน Google ก็ ว่าวัดไอ้ไข่อุดรก็จะขึ้นที่นี่อ่ะ
อื
อืม
ม
แต่ถ้าเกิดบางคนจับพิกัดก็จะไปขึ้นอีกวัดหนึ่งชื่อเดียวกันวัดศรีทรงธรรม แต่คนละตำบล อันนั้นตำบลหนองดินจีอำเภอหนองหานเหมือนกันนะ
อืม
โอ้ชื่อวัดตรงกัน
อืม
ชื่อวัดเหมือนกัน
ครับ เมื่องวดที่แล้วเห็นว่าถูกสามตัวนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เลขธูปไข่นุ้ยจุดที่ลพบุรี
โอ
โอ้ไปจุดอยู่ล้พบุรี
เขาถูกกันทั้งวัดกระเจียว
จุดได้ตัวไหนคะสามตัวงวดที่แล้วที่ถูกกัน
พวก จุดได้ตัวนี้ จะ
คุณ
โอ้
เป็น
ถ่ายรูปไปก่อน
โอ้มีมีหลักฐานอยู่
โอ้ค่ะจะอยู่นี่ก็ซื้อเสียงเลขถูกเนาะค่ะจะแม่น
จะเป็นตัวนี้เลย
โอ้
ห้าสามสี่
โอ
สามห้าสี่
้
สี่ห้าสามสามตัวแตกพี่น้อง
ชัดเจนเลยนะครับผม
แตกสามตัวกันนะ
อืม มันดับแล้วครับ <laughs> ไหนโชว์โชว์อีกรอบนะครับผม
นี่นะ อืมอีหลีวะ
โอ
สี่ห้าสามพี่น้องห้าสามสี่สี่
้
โอ้เพิ่นจุดเลขถูกเพิ่นได้โชค
ห้าสาม
ครับ
กันพี่น้อง
อันนี้ไข่นุ้ยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ไข่นุ้ยจับไปให้กรรมการวัดจุดเขาถูกกัน ทั้งวัดที่งานบวชนาคหมู่
โอ
อืม้
สามห้าสี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันนี่กับมันดึกปิงปองให้เขาอีก
อ่า ได้ตัวไหนฮึ
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
นี่
มาหอดเพิ่นจับให้โลดบ่ค่ะ
มาฮอด
เออ
ปิงปอง
ดึกเลยพี่น้อง
เขาเขาบอกแม่ล่วงหน้าไว้หรือยังคะตัวเลขไข่นุ้ย
<laughs>
ไข่นุ้ยงวดนี้ยังไม่ได้จับยังไม่ได้อะไรอ่ะ
เพิ่งมาใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะเพิ่งมาได้สามวันเพิ่งจับครั้งแรก
เพิ่งจับครั้งแรกใช่ไหมนี่ โอ
แต่เมื่อ้วานก็มี เอฟ ซี มาจากชัยภูมิอยู่ เอฟ ซี ไข่นุ้ยเขาลูกศิษย์พระอาจารย์ท่าน
อ
อืม
มาจากชัยภูมิมาให้จับเลขธูปแต่เขาถูกลาวเมื่อวานนี้กันนะ
ืม อื
อืม
ม
ได้เก้าหนึ่งเก้า
อืม
แต่เขาไปตัดเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกกัน
อืม
โอ้มันกลับหัวเก้ากับหกตัวเดียวกันเขาปีนเอา
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะคืออยู่นี่ก็มีธูปให้บูชาเด้อค่ะผู้ใดจะมาจุดเอง
งวด
มีส่งทางไปรษณีย์เมื่อกี้ก็มีทักมาถามอยู่ให้ถ่าย
อ๋อธูปไอ้ไข่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีให้บูชา
สามสิบแท่งร้อยเก้าเก้าพระอาจารย์ท่านมีเก็บปลายทางพระอาจารย์ของพระอาจารย์
อื มคือส่วนมากเอาไปแล้วจุดเข่าดูมันบ่ค่ะ
เข้าอยู่ค่ะพวกฮานอยพวกลาวพวกรายวันหุ้นรายวันน่ะ
อืม
อืม
ก็
นี่นี่มาหอดเพิ่นดึกให้แล้วพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
แต่เลขงวดนี้เลขนั่นเลขวิ่งพระอาจารย์งวดนี้จะมีหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
อืมวันวัน
แต่ให้ระวังศูนย์ไว้พระอาจารย์ท่านพูดอยู่กับญาติโยมเมื่อวานนี้ที่ศาลาที่
อืม
ฉันเช้าค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ท่านอยู่อยู่เนาะ
ท่านไม่สบายค่ะวันนี้
โอ
โอ
เป็นแบบว่าอากา
้
้
ศเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
อากาศเปลี่ยนก็เลยไม่สบาย
อืมเลขวิ่ง
เลขวิ่งมีหกกับเจ็ดและให้ระวังศูนย์ไว้
หกเจ็ดระวังศูนย์
ใช่ค่ะ
อืมงวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์ท่านก็ทำตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงกลางคืน
น้ำมนต์ท่านได้ตัวไหนรู้ไหม
ทำเสร็จแล้ว
ก็มีเจ็ดศูนย์แล้วก็สี่แปดสอง
เจ็ดศูนย์และสี่แปดสองเลขขันน้ำมนต์
ใช่ค่ะ
ยังยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ยังเหลืออยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ไปชม
แต่งวดเมื่อกี้นี่ไข่นุ้ยให้คือสามตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถูกกันทั้งวัดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกกันเยอะเลยแหละครับผม
นี่กันทั้งวันเลยไหม
ก็ถูกกันคนละหมื่นสองหมื่นแต่ที่นู่นเขาไม่ได้เหมือนกับทางภาคอีสานเราเขาเล่นกันไม่ค่อยเยอะ
อ
อืมื
มโอ้ถูกคนละหมื่นสองหมื่นก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะ
ใช่ค่ะพวกกรรมการวัด
โอ้
เลขวิ่งวันนี้ของพระอาจารย์วิ่งอยู่ที่หกที่เจ็ดที่ศูนย์
ใช่ค่ะแต่หนูก็ระแวงศูนย์อยู่นะ
ฮะ
<laughs> หนูก็ระแวงว่าศูนย์จะมาอีกนะ
ระแวงว่าศูนย์จะมา
ใช่ค่ะเพราะว่าสังเกตดูก็มันเหมือนยังไงอะดูอย่างของลูกเราด้วยเพราะว่าลูกเราจับก็ส่วนมากก็จะมีศูนย์
โอ
อืม้
ดูจากเลขปิงปองไข่นุ้ยจับอย่างเงี้ยจะ
อืม
มีศูนย์มาเพราะว่าสองสามวันที่จับมาที่ เอฟ ซี เขามาหาก็ส่วนมากก็จะมีศูนย์
ครับ
อืม
ศูนย์พ่วงไปอย่างศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดสองอะไรแบบเนี้ยเขาที่เขาจับให้
อืม
เอฟ ซี จะมีช่วงตัวนั้น
อืม
วิ่งวิ่งตัวไหนนะคะพี่ปอ
หก เจ็ดแล้วก็ศูนย์อะ
หกเจ็ดศูนย์เลขวิ่งพระอาจารย์ครับพี่น้องเอฟ
แต่เด่นเด่นคือตัวไหนศูนย์แหละครับผม
ซี
ใช่ค่ะ
อืม
เด่นคือศูนย์
ครับ
ขันน้ำมนต์ตีเป็นตัวไหนนะคะขันน้ำมนต์
ที่เมื่อวานที่หนูมาเปิดมันจะเป็นเจ็ดศูนย์สี่แปดสองอะเลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์
ศูนย์
เจ็ดศูนย์สี่แปดสอง
มีเจ็ดมีศูนย์มีสี่มีแปดมีสองอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมจับคู่กันไหมครับผม
จับคู่เอาจับคู่
รอยจับคู่กันก็คือเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่คือล่างใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นล่าง
โอ้เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่แปดสองนี่คือสามตัว
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวจะให้เจ๊น้ำฝนพาไปดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ว่า เป็นตัวไหนบ้างนะครับเนาะครับตามมาครับผม
ขันน้ำมนต์ไหมคะ
ครับ อันนี้ครับเป็นขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ
ไปเป่าตังไปดูน้อง
นี่นะฮะ
ตังสองไปตัง
นี่นะครับ
ไป
เดี๋ยวรอเจ้น้ำฝนเปิดดูนะครับผม ปึ๊บ อืม
นี่พี่น้อง นี่ครับเลขขันน้ำมนต์
นี่นะครับผม
อ่างน้ำมนต์
ถังถังไปดูน้องนู่น
ตัวเลขของไข่นะคะ
องครักษ์ไข่นุ้ย
เลขอ่างน้ำมนต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ล่างหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สามตัวโคโลก็คือสี่แปดสอง
มี ส่องขันน้ำมนต์นะคะ
อืม
โอ้
หน้าวัดไอ้ไข่ค่ะขาด
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
ก็ได้คือตัวเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะวัดไอ้ไข่ ส่วนมากคนมากราบมาขอพรมาจุดธูปเอาเองค่ะจะไปส่องไปขัน
เลขเทวดาของพระอาจารย์เนาะ
แนวทาง เลขอ่างน้ำมนต์ส่วนมากก็จะแปลกๆ
โอ้ มีทั้งขันน้ำมนต์แล้วก็เลขเทวดานะครับ
วันนี้แอดเอมาตามหยอดไปส่งผู้ขายเลยครับพี่น้องเอฟ
นี่นะฮะ
ซี หาส่งหาหมานะ พี่น้องทุกท่านที่ได้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ที่งานครับบรรยากาศที่ไม่หวัดไม่ว่า
กระเป๋าตังไปหายถังนู่นไปไปอยู่กับไข่นุ้ยไป
ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของวัด ไอ้ไข่นะครับผมนะครับ มีตัวเลขของพระอาจารย์คือเลขขันน้ำมนต์นะครับผมแล้วก็เป็นเลขเทวดานะครับ เอฟ ซี ครับผมครับยังไงก็ต้องให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะลองพิจารณาดูนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นเลข ของน้องไข่นุ้ยหยิบ ลูกปิงปองให้ก็เก้าเก้าแปดนะครับผมเก้าเก้าแปดนะฮะตรงกับพระเขมรเป๊ะเลยนะครับผมเก้าเก้าแปดนะครับผม ครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดนี้มีทั้งขันน้ำมนต์มีทั้งเลขเทวดาแล้วก็มีทั้งเลขไข่นุ้ยนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ